ต้นทุนการทำแคนตาลูป ห้า ลิตร ลงทุน หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท สามารถใส่ได้ สามสิบหก แก้ว แล้วถ้าเราทำขายล่ะ จะได้กำไรกี่บาท ใครอยากรู้ต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ผงแคนตาลูปตา ที อี เอ ห้าร้อย กรัม เก้าสิบแปด บาท นมข้นจืดตาคาร์เนชั่น สามร้อยแปดสิบห้า กรัม กระป๋องละ ยี่สิบหก บาท เราใช้ หนึ่ง กระป๋องก็ ยี่สิบหก บาท ผงครีมเทียมตาดีมี่ฟ้าทั่วไป หนึ่งพัน กรัม แปดสิบ บาท เราใช้ สองร้อยห้าสิบ กรัม ก็ ยี่สิบ บาท น้ำตาลทรายขาวทั่วไป หนึ่งพัน กรัม ยี่สิบห้า บาท เราใช้ สี่ร้อย กรัม ก็ สิบสอง บาท น้ำเปล่า ห้า ลิตร สิบห้า บาท แก๊สในการเดือดน้ำ ห้า ลิตร สิบ บาท รวมทั้งหมดนี้ก็ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด บาท ถ้าเราใส่ส่วนผสมทั้งหมดนี้ลงไปก็จะได้น้ำแคนตาลูปอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย มิลลิลิตร ถ้าเราใส่แก้ว ยี่สิบ ยี่สิบสอง ออนซ์ก็จะได้ประมาณ ยี่สิบเจ็ด แก้ว ถ้าเราใส่แก้ว สิบหก ออนซ์ก็จะได้ประมาณ สามสิบหก แก้ว ถ้าเราใส่แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์แล้วขาย ยี่สิบห้า บาท ก็จะได้กำไรอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย บาท ถ้าเราใส่ขวด สองร้อย มิลลิลิตร แล้วขาย ยี่สิบ บาท ก็จะได้กำไรอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย บาท อันนี้หักค่าขวดแล้วเรียบร้อยนะครับ สำหรับแก้วไซส์อื่น เพื่อนๆก็ลองเอาไปคิดดูกันนะครับ ว่าได้เท่าไหร่ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดหัวใจกดติดตามคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปบันทึกไว้ดูทีหลังให้ด้วยนะครับ